สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาเปรียบเทียบ สอง แบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับของประเทศไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max นะครับหรือว่าจะเป็น Toyota Revo นะครับวันนี้ก็จะเอามาเปรียบเทียบข้อดีและข้อแตกต่างครับผมมาวันนี้เพื่อมาเชียร์ Isuzu โดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันกว่า หนึ่งจุดเก้า นะพี่นะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะครับอัตราเร่งนะครับสูงนะครับแต่ก็ลด พลังเครื่องลงให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคันนี้นิยมก็นิยมของวัยรุ่นของรุ่นไทยเรานิยมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นความสวยของแต่งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคันนี้สวยมากราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะปีใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ใครที่สนใจสามารถสอบถามคันนี้ได้เลยนะครับกับความสวยความงามและความดูดีของเขานะครับเป็น Isuzu D-Max ที่เขาวันนี้สี่ประตูเลยครับอ่ะนะครับมื้อนี้ผมก็จะมาขัดแย้งกับเจ้าหน่อยหนึ่งนะพี่นะว่าเป็นอย่างต้องเป็นรีโวผมรถนะครับจะซื้อทั้งที่น่ะบอกว่ามันจะต้องใส่งานได้แล้วก็ต้องสวยพร้อมนะนี่ครับรีโวนะครับล็อกเอ่อรีโวโตโยต้ารีโวนะครับคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะราคาถือกว่าเจ้าคุณนะถือกว่าเจ้าเป็นแสนคันนี้ขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน แปดพัน หน่อยๆซื้อรถทั้งที่นะครับบอกว่าจะเป็นความสวยความงามแล้วก็บ่ต้องไปแต่งอย่างให้เปลืองคือเจ้าความนี่คันนี้มาได้อัตราเร่งที่ดีแล้วนะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด พร้อมเด้ บอกเลยกำลังอัตราเร่งกันดีมากโอ้ยไปแต่งอย่างเครื่องเครื่องมูเจ้าโอ้ยนี่ก็งามไปแล้วผู้ใดที่สนใจนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยครับแรงพร้อมนะครับพร้อมใส่งานนี่ไม่ต้องเว้าถึงครับดีแห้งๆนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขาย สี่แสนเก้าหมื่น บาทผ่อน แปดพัน ผู้ใดสนใจจิ้มโปรไฟล์ทักมาครับ อีซูชิดซ้ายครับชิดซ้ายชิดซ้ายไปเลยครับอ่ะแต่ผมว่านะครับอีซูยังไงก็ดีกว่าหรือใครสนใจคันไหนไม่ว่าจะเป็น Revo หรือว่า Isuzu D-Max นะครับจิ้มโปรไฟล์ทักมาคุยได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเผื่อจะได้ติดตามนะคลิปดีๆแบบนี้หรือว่าอยากดูรุ่นไหนแบรนด์ไหนให้ผมมาเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งก็ ทักมาเลยครับไปแล้วครับบ๊ายบายกลับไปแล้วครับพี่กันสับผมไปเลยครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ